ในฐานะที่ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้สงกรานต์ทุกคนก็อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรบ้าง เราก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกว่าถ้าคุณยังไม่ได้ไปสถานที่เหล่านี้เนี่ยห้ามตายค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
อู้ <laughs>
คือเรียกว่าคุณจะตายตาหลับได้เขาเป็นนิตยสาร
มีกี่ที่นะคะช่อ
Condé Nast เป็นนิตยสารด้านการท่องเที่ยวแบบ
อืม
luxury แบบหรูหราของ
ค่ะ
ครับ
สหรัฐอเมริกาชื่อดังมากของนิวยอร์กซิตี้เขาจัดอันดับ 50 สถานที่ท่องเที่ยวในเอเชียที่อย่างที่บอกว่าถ้าคุณยังไม่ไป 50 ที่นี้ห้ามตาย ต้องไปเห็นให้ได้ก่อนที่คุณจะหลับตาตายลงไป คุณจะถึงจะได้ตายไปสู่สุคติค่ะ
อืม
ครับ
50 ที่ในเอเชียนั้น แน่นอนว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยพลาดได้อย่างไร
ค่ะ
เพราะถือเป็นที่ท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวมากที่สุดแห่งหนึ่งในโลกเลยนะคะ แต่ไปดูที่อื่นก่อนค่ะ1ใน 50 ที่เนี่ยเขาดูจากความแตกต่าง แล้วก็คุณค่าทางศิลปวัฒนธรรมนะคะ Condé Nast เขาบอกว่าไม่ได้ดูที่แบบว่าความสวยงามด้านทัศนียภาพอะไรอย่างเดียว สถานที่ที่ติด 50 แห่งอันนี้ ก็อย่างเช่น ปราสาทโบราณที่มีศิลปะแบบพุทธในศรีลังกาค่ะ ก็เป็นปราสาทเก่าแก่ แล้วก็อาจจะลักษณะคล้ายๆ นครวัดนครธมหรือปราสาทหินพนมรุ้งอะไรของบ้านเรานะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นศิลปะแบบพุทธในศรีลังกา บอกว่าต้องไปชมให้ได้ แล้วก็ในจีนก็มีเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือพระราชวังต้องห้าม สุสานทหารดินเผาหรือว่า Terracotta Army หรือว่าคนไทยอาจจะรู้จักในชื่อของสุสานจินซีฮ่องเต้จะเห็น
ครับ
อืม
ในหนังฮอลลีวูดบ่อยมากที่จะเป็นทหารเรียงเรียงกันเยอะๆ
ค่ะ
แล้วก็อยู่แบบเป็นขุดเป็นใต้ดินอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
แล้วก็รวมถึงกำแพงเมืองจีนด้วยแน่นอนว่าทุกคนคงจะฝันอยากจะไปพิชิตให้ได้สักครั้งหนึ่งกับกำแพงเมืองจีนค่ะสองคนนี้เคยไปมาหรือยังคะที่ที่ฉันพูดถึงมาทั้งหมดนี้
ยังไม่เคยเลยฮะ
นี่กล่าวมาแค่เท่าไหร่เองนะสองสามที่เท่านั้น
แค่ 2-3ที่เท่านั้น
ยังไม่ได้เคยไปสัมผัสบรรยากาศนั้น
ค่ะเพราะ
ยังตาย
เลย
ฉะนั้นยังตายไม่ได้นะคะ
ไม่ได้นะฮะ
ต่อค่ะ หมู่บ้านบนเชิงเขาในภูฏานคุณเคยไปกันหรือเปล่า เป็นสถานที่ที่บอกว่าบริสุทธิ์ผุดผ่องทั้งบรรยากาศแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีวิถีชีวิตเขาก็ยังเป็นแบบดั้งเดิมกันอยู่
ยังเลยค่ะ อืม
แล้วก็มีที่นี่ด้วยค่ะ ใกล้บ้านเรามากที่น่าจะไปได้เลยนะในสงกรานต์นี้ ก็คือนครวัดนครธมของกัมพูชา อันนี้ที่ฉันเคยไปมาแล้ว
อืม ผมก็เคยไปแล้ว
ค่ะ ต้องบอกว่าสวยงามอลังการมากๆจริงๆ ต้องไปเห็นสักครั้งที่สำคัญก็คือใกล้ประเทศเรามากค่ะ นั่งรถไปแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ไปกัน และอีกที่หนึ่งที่ใกล้มากเหมือนกันก็คือเจดีย์ชเวดากองของเมียนมา ซึ่งเป็นเจดีย์ทองคำที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดจะไปดูความสวยงามของสถาปัตยกรรม
ครับ
หรือว่าเป็นคนไทยจะไปไหว้พระบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนสถานที่ท่องเที่ยวของไทยที่ติดอันดับ1ใน 50 นี้มี 3 ที่ด้วยกันค่ะ ที่แรกเขาบอกว่า ก่อนคุณจะตายต้องไปดูอาบน้ำช้างที่เชียงรายค่ะ
เออ
โอ้โห
อาบน้ำช้างเคยไปกันไหมคะสองคนนี้
ยังไม่เคยฮะ
ยังไม่เคยแวบเลยแต่ทราบว่า
แต่เคยจับช้างและเห็นช้างแล้ว
อ่า
สงกรานต์นี้แนะนำให้ไปนะคะ แล้วก็ที่จริงอาบน้ำช้างเนี่ยรู้สึกว่า
จะมีใกล้ๆกรุงเทพของเราด้วยใช่ค่ะ
ทางอยุธยาหรือว่าแถวเขาใหญ่ปากช่องก็
ก็มีด้วย
ครับ
มีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีวัดศรีโสดาที่เชียงใหม่ใกล้ๆสวนสัตว์เชียงใหม่ เคยไปหรือยังยังไม่เคยไปอีกแล้วนะคะ วัดนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นวัดที่มีพระชาวเขาอยู่มากที่สุด แล้วก็จะมีขนบธรรมเนียมแบบล้านนาอยู่มาก ศิลปะวัฒนธรรมล้านนาอยู่มาก แล้วก็อันนี้ที่สำคัญก็คือพระธาตุดอยสุเทพของเชียงใหม่ก็เป็นสถานที่ที่ควรไปก่อนที่คุณจะตายเช่นกัน
ค่ะ อืม
แต่อันนี้เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยไปมาแล้วเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโด่งดังค่ะ
น่าจะเคยไปแล้วค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเหตุผลที่คอร์ดี้เนสเนี่ยเขาสนใจสถานที่ท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างภาคเหนือของไทยเนี่ยติดหลายที่เป็นพิเศษ ก็เพราะว่าเขาบอกว่าวัดหลายแห่งในภาคเหนือเนี่ยมีสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดดเด่นกว่าวัดในภาคอื่นๆของไทยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญวัดเหล่านี้เนี่ย คงไว้ซึ่งวิถีชีวิตและขนบธรรมเนียมแบบล้านนาดั้งเดิมซึ่งเป็นสิ่งที่นับวันเนี่ยก็จะหาชมได้ยากแล้วค่ะ
อืม
ใครที่อยากไปดูว่าที่เหลือนอกจากนี้เนี่ยใน 50 ที่มีอะไรสามารถไปติดตามได้ที่ www.cntraveler.com นะคะเผื่อจะไปเช็คดูว่าสงกรานต์นี้จะไปเที่ยวไหนกันค่ะ
โอ้โหที่พูดมาทั้งหมดนี้ต้องนั่งนับวันเลยนะคะว่าเราตอนนี้อายุเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่แล้วจะยังไงกับอีก50สถานที่ที่เราควรจะต้องไป
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เหลือเท่าไหร่นี่สามารถรู้ได้ด้วยเหรอ
คำนวณโดยเฉลี่ยนะคะอายุไขโดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ย แต่ดูทั้งหมดแล้วรู้สึกว่ายังตายไม่ได้นะเพราะว่าเท่าที่น้องช่อเล่ามาเนี่ยยังไปได้ไม่เกินครึ่งเลยนะฮะ
ค่ะ ใช่แล้ว
เอาแค่ใกล้ๆบ้านเราก่อนก็ได้นะ
ใช่
ครับ
หรือในประเทศไทยก่อน
แล้วเป็นสถานที่ที่แบบควรค่าแก่การไปชมไปเก็บภาพด้วย
อืมครับ